แม่
อะไรล่ะมันคืออะไรลูก
ฉันนะ
ชอบไหม
หนุ่ม
ชอบไหมนี่ชอบไหม
ชอบ
ดูนะดูนะ
หนึ่งหนึ่ง รถไปชมน้ำพันนะ
หืม เฮ้ย
ที่ทำอันนี้ไหน
เป็นไง
ที่ทำอันนี้ไหนพ่อ
เป็นไงพี่ครับต้องใส่ถ่านไหมเนี่ยแม่
ที่จุดที่จุดต้นทำไม่ไหน
ต้องใส่ถ่านก่อนนะ
อันนี้ไม่ไหน
อ่าเปิดเปิดพี่ครับเปิด ว้าว
มันเป็นไง
เป็นหุ่นยนต์ไงทรานส์ฟอร์เมอร์ไง
พี่จ๋าทำไม
พี่จ๋าถ่ายเลยเป็นไง ฮะ ไปแล้วไปแล้ว เป็นหุ่นยนต์ไหม
พี่จ๋านี่
ดีไหม
ชอบไหม ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
เอาครับ
เออ
อันนั้นมันยิงปืนหน้าไหม
เออโอเค ยิงปืนนี่ไงมันยิงอยู่นี่ไง เอาว่าง <laughs> แม่ยิงปืนอยู่นี่ไง
จุ้ม
ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเออ
เอาแต่แม่แต่พี่จับ
โอ้โห สวยไหม
ลงสามที่เลย ไปเอาไปเอา